ดีค่ะ วันนี้ก็สหพันธ์ กาแล็กติกก็ทำงานอย่างหนักนะคะ กับมนุษย์ต่างดาวหลายๆฝ่ายที่จะมาช่วย ทำให้เปลี่ยนโลก 3D เราขณะนี้ให้มีความเป็นอยู่มีชีวิตเป็นโลกที่ทันสมัยขึ้นนะคะ วันนี้จุไลก็จะมา ส่งข้อความต่อนะคะ จากฝ่ายแสงกาแล็กติก สิ่งที่คุณควรทราบเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง ไฟดีนะคะ ความจริงที่สำคัญที่ต้องเข้าใจในตอนนี้ คือเรากำลังอยู่ในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลง ฉันไม่ได้พูดถึงจุดจบของโลกหรือเปลวไฟสุริยะ ที่จะทำให้โลกพังทลายเป็นฝุ่น ฉันกำลังพูดถึงการเปลี่ยนแปลง ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เมื่อเราเชื่อมต่อกับความเป็นจริงในมิติที่สูงขึ้น การเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับเรา การเปลี่ยนแปลงมิติที่กำลังจะเกิดขึ้น มิติที่ 5 จะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ มิติที่ 5 จะมีความถี่การสั่นสะเทือนสูงกว่าที่คุณคุ้นเคย คุณจะต้องก้าวขึ้น เกมของคุณเพื่อที่จะทำงานร่วมกับมัน การเปลี่ยนแปลงนี้สามารถอธิบายได้ว่าเป็นหลุมดำหรือภาวะเอกฐาน ซึ่งอีกด้านหนึ่งมีความเป็นจริงอีกประการหนึ่ง ความเป็นจริงใหม่มักมองไม่เห็นจากด้านนี้ แต่ถ้ามองใกล้ๆ คุณจะเห็นแสงเล็กๆ ส่องประกายอยู่ตรงกลาง สิ่งนี้บ่งบอกว่าคุณได้เข้าสู่อีกมิติหนึ่ง ที่เวลาเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่ต่างกัน และที่ซึ่งทุกอย่างมีอยู่พร้อมๆกัน ในทุกแง่ มุม อดีต ปัจจุบัน และอนาคต นี่จะเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมาก เพราะมันหมายความว่า เรากำลังจะทำหน้าที่ในความเป็นจริงหลายอย่าง เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของเราในช่วงนี้ และเราทุกคนกำลังจะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในจิตสำนึกของเราก่อน สิ่งนี้สามารถเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณตระหนักว่าคุณไม่ได้แยกจากพระเจ้าหรือจักรวาล จากนั้นคุณจะสามารถย้ายไปยังมิติอื่นโดยไม่ต้องกลัวหรือกังวล ขั้นตอนแรกสู่การตระหนักรู้นี้ คือการยอมรับตัวเองว่าเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ และใช้ของประทานฝ่ายวิญญาณและสติปัญญาของคุณ คุณต้องเรียนรู้วิธีใช้สัญชาตญาณ และฟังคำแนะนำจากภายในตัวคุณเอง หรือว่า เสียงกระซิบ จาก Higher Self ในตัวของคุณเอง เมื่อคุณต้องตระหนักถึงความจริงนี้เกี่ยวกับตัวคุณแล้ว คุณสามารถเริ่มต้นพัฒนาของประธานฝ่ายวิญญาณของคุณเองผ่านการทำสมาธิและการอธิษฐาน ของประทานนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เพราะช่วยให้เราทุกคนได้ยินจากผู้อื่นที่ล่วงลับไปก่อน เรา และเรียนรู้จากปัญญาของพวกเขา คุณได้รับคณะชุดใหม่ที่จะช่วยให้คุณสามารถทำงานได้ในมิติที่สูงขึ้น จิตสำนึกของคุณตอนนี้ค่อนข้างสูง เพื่อให้คุณสามารถทำงานร่วมกับผู้นำทางจิตวิญญาณของคุณ ซึ่งก้าวหน้ากว่าที่คุณเป็นอยู่ในขณะนี้ คุณยังได้รับกลุ่มวิญญาณที่ทำงานร่วมกับคุณและได้รับมอบหมายให้ช่วยคุณพัฒนาชีวิต ในมิติที่3ของคุณ คุณจะพบว่ากลุ่มวิญญาณนี้มีประโยชน์มาก เมื่อคุณผ่านประสบการณ์ชีวิตที่อยู่ข้างหน้าคุณ มีครูหลายคนที่สนใจช่วยให้ผู้คนเรียนรู้วิธีใช้ความสามารถใหม่ของพวกเขา แต่ฉันต้องการทำโดยไม่รบกวนกระแสชีวิตของคุณ หรือละทิ้งหน้าที่รับผิดชอบประจำวันของคุณ ฉันรู้ว่าถ้าฉันพยายามสอนเร็วเกินไป มันจะทำให้คุณสับสน และนำไปสู่ความยุ่งยากในภายหลัง คุณต้องการเวลาสำหรับตัวเองในตอนนี้ อย่าพยายามเรียนรู้ทุกอย่างพร้อมกัน กระบวนทัศน์ แบบเก่ามีพื้นฐานอยู่บนการแยกจากกัน เราคิดว่าเราถูกแยกออกจากธรรมชาติและจากกันและกัน เราเชื่อในการแข่งขันและสงครามเป็นวิธีเดียวที่มนุษย์จะเอาชนะความท้าทายได้ เราคิดว่ามีทั้งผู้ชนะและผู้แพ้ ไม่มีความเสมอภาคหรือความสามัคคีระหว่างมนุษย์หรือระหว่างวัฒนธรรมและชาติที่แตกต่างกัน ฉันต้องการให้คุณเข้าใจว่าทุกอย่างเป็นหนึ่งเดียว Oneness ไม่มีพวกเราเทียบกับพวกเขา มีเพียงเรา เราทุกคนร่วมกัน ผู้ทรงเป็นหนึ่งเดียวกับพระผู้เป็นเจ้า พระผู้สร้างหลัก แหล่งพลังงานหรือซอส ทุกสิ่งที่เป็นอยู่ ทุกสิ่งดำรงอยู่เป็นหนึ่งเดียว Oneness กระบวนทัศน์แบบเก่าของการแยกจากกัน และความเป็นคู่กำลังพังทลาย และมนุษยชาติกำลังเรียนรู้บทเรียนที่ยอดเยี่ยมในเวลานี้ บทเรียนของการตระหนักถึงความเป็นพระเจ้าของเรา ความเชื่อมโยง ความเชื่อมโยงกับพระผู้สร้างหลัก และทั้งหมดที่มีอยู่ นี่เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับเรา เนื่องจากทำให้เราได้เห็นว่าเราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวใหญ่ ครอบครัวเดียวกันได้อย่างไร และเราจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการเดินทาง เพื่อตระหนักถึงศักยภาพที่แท้จริงของเราได้อย่างไร บทเรียนนี้มีมาหลายปีแล้ว แต่ดูเหมือนว่าจะมาเร็วขึ้นเมื่อเราผ่านการเปลี่ยนแปลงนี้ เมื่อเราเริ่มตระหนักถึงความโยงของเรากับทุกสิ่ง เราก็เริ่มตระหนักว่าเรามีความรับผิดชอบต่อกันและกัน และต่อทุกชีวิตบนโลก เมื่อเราย้ายจากความเป็นจริง รูปแบบหนึ่งไปอีกรูปแบบหนึ่ง เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้องเรียนรู้บทเรียนใหม่ และปรับให้เข้ากับวิธีการใหม่ เราเคยผ่านการเปลี่ยนแปลงมาหลายครั้งแล้ว แต่ครั้งนี้ต่างออกไป มันแตกต่างเพราะโลกเปลี่ยนไปและมนุษย์เองก็เปลี่ยนไป โลกกำลังเปลี่ยนแปลงเพราะผู้คนกำลังเรียนรู้บทเรียนใหม่ๆเกี่ยวกับการอยู่ร่วมกัน และการอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติอย่างกลมกลืน เผ่าพันธุ์มนุษย์มีวิวัฒนาการอย่างรวดเร็วในช่วง 2-3 ศตวรรษที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ได้มาถึงจุดที่ไม่สามารถดำเนินชีวิตตามกฎของตัวเองได้อีกต่อไป เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนกับธรรมชาติ หากเราจะอยู่รอดเป็นเผ่าพันธุ์บนโลกใบนี้ โลก 3D เผ่าพันธุ์มนุษย์กำลังพัฒนาไปสู่สิ่งใหม่ในเวลานี้ บางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยเป็นมา เรากำลังเป็นหนึ่งเดียวกับพระผู้สร้าง Prime Creator และทั้งหมดที่มีอยู่ ไม่เพียงแต่บนโลกนี้เท่านั้น แต่ยังรวมถึงทั่วจักรวาลด้วย เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กติก อาโฮออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กติก ขอขอบคุณ ตอนนี้จุไลก็ได้เรียนรู้มาว่าการที่เราแบบทำสมาธิ และเราก็ฝึกนะคะ ให้อยู่กับธรรมชาติเนี่ย จุไลก็ทำทุกวันไปเดินออกกำลังกายในป่าใน park ทุกวันนะคะ เพราะเราจะต้องเปลี่ยนจิตใจเราให้ขึ้นไปสู่ไฟดี ไฟดีมิติ5ก็คือว่าใครไม่ว่าจะบ่นหรือจะว่าอะไรเราสามารถอยู่นิ่งได้ ใครที่ส่งความกลัวผ่านสื่อออกมาทางทีวีหรือมีเหตุอะไรต่างๆเนี่ยเราไม่ดูหรือว่าเราเห็นแล้วเราก็ปล่อยวางเหมือนกับพระพุทธเจ้าที่ท่านขึ้นสู่ไปสูงฝ่ามิติ 5แล้วเพราะว่าท่านได้ตรัสรู้แล้วท่านก็รู้แล้วว่าโลกเนี้ย ก็คือไม่น่าอยู่นะคะท่านก็เลยแบบไม่ลงมาท่านก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ ขึ้นไปสู่มากกว่าไฟดีขึ้นไปก็คือเป็นมันก็คือเป็นจิตวิญญาณนะคะก็อยากบอกเพื่อนนะคะให้แบบฝึกสมาธิกันมากขึ้นแล้วก็ฝึกอยู่กับธรรมชาตินะคะฝึกแบบไม่ตัดสินคนอื่นฝึกรักผู้อื่นได้นะคะให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขไม่โกรธให้อภัยกันแค่นั้นเองเราก็สามารถที่จะผ่าน วิกฤตนะคะผ่านสิ่งต่างๆนะคะไปสู่ไฟดีแล้วทุกคนก็จะมีความสุขร่วมกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะขอให้ทุกท่านพบแต่ความสุขนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย